ครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะมื้อนี้ก็มาผูกแขนหลานอยู่บ้านหนองแสง หมู่2เนาะมื้อนี้ผูกหลานทั้ง3คนได้เป็นอบต.เพื่อเป็นอบต.มาสู่ขวัญมือเดียวกันเนาะครับเนาะ ขณะนี้ที่พาท่านผู้ชมเข้าไปชม ด้านในเนาะ
มา ย้วน ลูก ย้วน ลูกใช่ย้วน
กำลังทำพิธีครับ บางทีก็
ฮะ
ออกห้องกำลังสิทำพิธีครับบางทีก็
เว้าไปอยู่พุ่นละ
บ่เอาแล้ว ตั้งเอาลงตั้ง
ครับ คือหมอพราหมณ์กำลังที่ทำพิธีสวดขวัญให้ อบต.ทั้ง3เนาะครับมื้อนี้ก็ มาผูกแขนหลานเนาะได้เป็นอบต.ทั้ง3เนาะมื้อนี้เนาะ คือที่สวดขวัญมือเดียวเทียเดียวพร้อมกันเลย
แต่ที่ว่าถือ เออถือ ตั้งตัวบ่ได้ พอดีเอาขึ้นเทิง บ่เห็นหน้าขึ้นเทิง
สุดแล้ว
เนี่ย สุดแล้วบ่
หน่อยนึงเดียว
ตัวใต้อะไร
ใครเอาขอยเจียบเลย
มื้อนี้สู่ขวัญหลาน สู่ขวัญหลานเด้อมื้อนี้เด้อเขาได้ไปทำงานราชการแล้ว ทั้งสามเลยลูกหลานก็ได้ ดีใจนำเด้อ ตัวน่ะยาย
ทาแป้งให้อย่างดี
ยายเฒ่ายายเฒ่า ตัวน่ะปลัดปลัดหลิวเด้เนาะ คืออยู่คืออยู่ เอากราบลง อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยา สวากขาโต ภะคะวะตา สังฆังนะมามิ
หลานสาวกับหลานชายเนาะหลานชายก็อยู่กลาง มื้อนี้มา สู่ขวัญคือสูตรขวัญเนาะที่ได้ผูกแขน ให้หลานมื้อนี้ ที่ได้เป็นอบต.ทั้งสามเนาะ
ยังนั่งโต๊ะอยู่เดินได้อยู่ เอาเต็มที่แล้วครับเอาเต็มที่แล้ว เอาเต็มที่แล้วครับ
เป็นจังได๋ล่ะเพิ่นเฝ้าบ่ ไอ้ข่อยไปส่งยายแอ้วว่าจะเฝ้า
ครับมื้อนี้ก็อยู่บ้านหนองแสงสำราญตำบลสำราญใต้เนาะ มื้อนี้ก็ที่ได้ผูกแขนหลานทั้งสาม หมอสูตรเพิ่นก็ที่กำลังทำพิธีที่สูตรขวัญแล้วเนาะสู่ขวัญแล้วก็ที่ได้ผูกแขนกัน
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตเทจันตลิเกวิมาเน ทีเตระเทยะทะเมตลุวนาคาเนเคหะวตุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาสละสละวิสเมยัคขคันธพนาคา ติทันตาจันติเกยมุนิวราจนังสาทโวเมสุนันตุ คือนางสาวการวณีคำหานพ้น ตำแหน่ง นักวิชาเกษตร พร้อมกับนางสาว สนิทดาภา สวนโต ตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายใน พร้อมกับนายวาลุดบุญปกตำแหน่งนักวิชาการศึกษา นี่แล้วในพวกผู้ขาที่ได้นั่นขอให้มา อินพรหมยมราชเทพเจ้าเราเทวดาขอจงให้ลงมาเป็นสักขีพยานให้ท้าวนางทั้งสามนี่ล่ะ ได้ มีความสุขกายมีความสบายในจิตในใจ สิไปใสมาใสเฮ็ดอันใดก็สร้าง ก็ขอจงให้อินพรหมยมราชเทพเจ้าเราเทวดาพร้อมพระแม่ธรณี พร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานเคารพบูชาอยู่ทุกวันนี้คือคุณพระแก้วสามประการคือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์จงคุ้มครองปกปักรักษาใหญ่พบปัญหาใหญ่พาดนั้นให้บ่ว่าสิไปใสมาใส สิไปไกลหรือสิไปไกลสิขึ้นรถหรือสิลงเรือสิไปเหนือหรือว่าสิไปใต้ก็ขอจงอินพรหมยมราชเทพเจ้าเราเทวดาพร้อมพ่อแม่ธรณีพร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานได้เรียกร้องนั้นขอจงมาอวยไส้ให้พรให้ท้าวนางทั้งสามนี่ล่ะ ขอจงให้มีแต่ความสุขกายมีแต่ความสบายในจิตในใจปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเอาไว้ขอจงให้สิ่งพวกเจ้า นางทั้งสาม ขอจงให้เป็นพันสำเร็จ พันสำเร็จพันสำเร็จทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดสาธุ
เอาหงายขึ้นใส่พระขวดหงาย
พุทธังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังคัสสามิ ธัมมังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังคัสสามิ สังฆังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังคัสสามิ ทุติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังคัสสามิ ทุติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังคัสสามิ ทุติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังคัสสามิ ตติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังน้ำตาลและน้ำอ้อยอันนี้ยินเสียงหมอเฒ่าเอิ้นจ่อยๆกวนพวกเจ้าให้เฝ้ามาเด้อท้าวนางก็ดี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสี สิทธิภ